สวัสดีค่ะ ชื่อวรนิตเพชรพิทยพงศ์นะคะ อายุ 33 ปี ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ค่ะคุณจิ๊บ
ชื่อฐานิชเพชรพิทยพงศ์ค่ะ อายุ 38 ปี เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
แก่เขาประมาณ5 ปี
เจอกันได้ยังไงคะทั้งสองคนนี้
คือตอนนั้นปุ้ยทำงานอยู่ที่บริษัทเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์แห่งหนึ่งเป็น AE ค่ะ แล้วก็เขาก็โทรเข้ามาเพื่อที่จะลงโฆษณา
เขาเป็นลูกค้าแหละ
ใช่ใช่ค่ะ ตอนนั้นจะเป็นลูกค้าโทรเข้ามาเราก็รับสาย ซึ่งเราก็ทำงานที่นี่มาประมาณเกือบ 5 ปีแล้ว เราไม่เคยมีการแซวลูกค้าเลย เราก็คุยกับเขาเขาก็มีคะโน่นนี่นั่นคะทุกอย่างเป็นผู้หญิงทุกอย่างเลย โดยจบตรงที่ว่าเราต้องเสนอราคาแล้ว เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวยังไงปุ้ยรบกวนขอเป็นเบอร์แฟกซ์หน่อยนะคะ เขาก็เหมือนจำเบอร์แฟกซ์ไม่ได้
ตอนนั้นจำเบอร์แฟกซ์ไม่ได้ค่ะ ก็เลยหันไปถามน้องอีกคนหนึ่งที่ร้าน แล้วก็ ปิดโทรศัพท์ไว้ แล้วก็ถามเด็กที่ร้านว่า เฮ้ยเบอร์แฟกซ์ที่ร้านเบอร์อะไรวะ แล้วก็มาบอกเขา
แค่นั้นแหละค่ะ ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นเลย แล้วก็ ถามเขาว่า ไม่ทราบว่าคุณกิฟต์
ใช่ใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เขาพูดว่าไม่ทราบว่าคุณกิฟต์ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรของมึง
ไม่เพราะตอนแรกที่คุยเป็นผู้หญิงตลอดเลยไง
ใช่ค่ะใช่
นู่นนี่แต่พอว่าจะขอว่าเฮ้ยเบอร์อะไรวะ
ใช่ประมาณนั้นใช่ใช่ว่าเธอต้องเป็น target ฉันแน่เลย
คิดว่าเป็นทอมแล้วล่ะ
ใช่ค่ะคิดว่าเขาเป็นทอมแน่นอนก็เลยแบบแค่นี้ค่ะไม่ได้มีคำว่าออยหรือหยอดอะไรไปเลยแค่นั้นจริงๆ
อ้าวแล้วยังไงแล้วมันประโยคนั้นคือ
ก็ โฆษณาไม่ได้ลงค่ะก็ได้ลงอย่างอื่นไปเลย
แล้วยังไง
ไม่แล้วยังไงไม่มีการส่งแฟกซ์ยังไง
โอเคเหรอที่แบบ
ยังไม่เห็นหน้ากันเลยนะ
แซวนะ
ก็ส่งแฟกซ์ส่งปกติค่ะส่งใบเสนอราคาปกติเลยแต่ว่าพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเขาก็ โทรมาค่ะนัดเจอ
นัดเจอเราเหงาอะไรขนาดนั้นเกม
โอ้รวดเร็วทันใจว่ะ
ว่างว่างช่วงนั้นว่าง
แล้วก็นัดเจอแล้วเจอแล้วเป็นไง
ใช่ค่ะแล้วก็ไปกินข้าวก็มันเป็นระยะสั้นเกินไปนางก็เลยบอกว่าเราไปดูหนังกันไหม
ต่อเวลาต่อเวลา
คุยกันน้อยมากเขาไม่ได้คุยอะไรกันเลยเดี๋ยวไม่ได้รู้จักเลย
ในฐานะลูกค้าด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
พอเขาชวนเราอุ้ยไปดูหนัง
เราก็นิดนึงมีความคันก็เลยก็ได้
ไป
ไป
ดูเรื่องอะไรฮะ
ตอบเลยค่ะขอตอบดีกว่า
ดูเรื่องอะไรฮะ
ดูเถ้าแก่น้อยอะค่ะ นานมากนานมาก
วัยรุ่นพันล้าน ตอนนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็คุยกับเขาสักพักหนึ่งไม่พักดีกว่าประมาณสัก4 วันมั้งคะเขาก็บอกว่าถ้างั้นอะเราเป็นแฟนกัน
เร็วไปหมด
รีบรีบช่วงนั้นรีบ
เราก็รู้สึกว่ามันแค่ 3-4 วันเองทำไมมันถึงรีบจัง
เราก็เลยปฏิเสธไป
ไม่ เราก็ฟังเหตุผลเขาก่อนค่ะเขาก็บอกว่าตอนนี้พี่ก็อายุเยอะแล้วถ้าเกิดเราศึกษาดูใจกันปี2ปีแล้วโอเคเรามาเป็นแฟนกันซึ่งหมายความว่าอีก2ปีที่ผ่านมาคืออะไรถ้าคบกันก็คือนับต่อได้เดี๋ยวถ้าเกิดเราเลิกกันพี่ต้องเสียเวลาตั้ง2ปีเลยนะถ้างั้นก็อ่ะก็ได้ใช่ก็ได้ค่ะก็ได้ก็คบ
ทางเราก็ไม่ติดอยู่แล้ว
ไม่ติด
ทางเราไม่ติด แต่ได้ข่าวว่าเพื่อนกิฟอะเขาติดกับเรา
ก็มีนิดนึงด้วยความที่เราอาจจะมีความสวย แบบไปโดนอะไรเขาหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่
ไม่น่าใช่
ใช่
สวยสวย
แขกรับเชิญเราเขาเป็นแขกเรา
เชิญเข้ามา
ทำไมร้ายล่ะคะ ก็นิดนึงเขาก็
ไม่ชอบเรา
เขาอาจจะดูบุคลิกเราเป็นคนแรงๆร้ายๆจริงๆเราข้างในนี่สดใสมุงมิงมาก
ใช่เนี่ยกูเริ่มเข้าใจเพื่อนกิฟไปละ
ใช่
ทำไมเพื่อนเราไม่ชอบปุ้ย
ไม่ค่ะคือเวลากิฟ มีแฟนก็คือจะไม่มีเพื่อนเลย
เราก็ทิ้ง
ไม่มีเพื่อนในชีวิตเลย
ใช่คือจะเป็นคนที่ติดแฟนมากใช่ค่ะก็เลยแบบ
เพื่อนก็เลยแบบไม่ชอบคือเอาเป็นว่าเพื่อนอะไม่ว่าใครจะเป็นแฟนเขาไม่ชอบงั้นแหละ เพราะว่าเขาเหมือนแย่งเพื่อนเขาไป
ใช่
จะประมาณนั้น
จนมาถึงวันนี้กี่ปีแล้วฮะที่คบกัน
ก็ตุลานี้ก็8ปีค่ะ
โอ้ยคบนานมาก
เพราะนั้นเป็นบทพิสูจน์ว่าการที่คบเร็วคบช้าไม่มีผลว่าเราจะคบนาน
ไม่มีผลเลยค่ะ
ถ้าเจอคนที่ใช่
ไม่
มีว่าเลยเขามีดีตรงไหนฮะ
เขาเป็นคนที่ใจเย็นเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะร้อนบวกลายนิดๆก็ได้
เราลายมากแหละ
ไม่ลายไม่ลายค่ะแค่หน้า
นี่เป็นมาคุณที่บอกใช่ใช่ใช่
แต่เขาเป็นคนที่เหมือนเราน้ำร้อนเขาน้ำเย็นนะคะพอเราร้อนเขาก็เอาน้ำเย็นมากบทุกอย่างมันก็จะแบบเหมือนซาหรือสงบลง
สาดค่ะเพราะเขาร้อนพวกเราน้ำเย็นสาด
อ๋อ
แล้วชอบเขาตรงไหนฮะ
สวย
ให้เขาตอบ
เขาตอบ
คนนี้น่ารัก
สวยค่ะ ไม่ค่ะคือเขาเป็นคนที่เนี่ยภายนอกเขาก็จะดูร้ายๆแรงๆแต่เวลาอยู่ด้วยกันคือเขาก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือครบ ใช่ค่ะก็เลยรักเขาที่เขา
ก็ดูแลเรา
ใช่
กันแหละอยู่กันมา8 ปีแล้ววันนี้มีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
ก็ ขอบคุณค่ะเพราะว่าเราผ่านเรื่องร้ายๆแย่ๆมาเยอะแต่ว่ามีเขานี่แหละค่ะอยู่ข้างๆตลอดคอยปลอบแต่ว่าร้องไห้ตลอดเหมือนกัน
ใครร้องมากกว่ากัน
เขาค่ะ แต่ว่าคือเราเป็นคนดราม่าเราเป็นคนเศร้า
พอเจอเขาปุ๊บเราแข็งแรงขึ้นมา
ใช่เราต้องสตรองสวยแล้วก็สตรองจริง
ใช่
ค่ะต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
โชว์หวานกันหน่อย1 2 3
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เลย
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
โอ้ยเชียร์